ขนาด 1.8 เมตร ขาเล็บแมคโครหรือเรียกจุดเด่นตัวเนี้ยมันมีความสำคัญมาก ขาเล็บแมคโครเนี่ยท่านรู้อยู่แล้วว่าเล็บแมคโครมันแข็งมากแข็งแรงมาก สามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับ ไม่ใช้เหล็กแหนบ ไม่ใช้เหล็กแข็งที่ต้องเชื่อมและติดตายนะครับต้องเปลี่ยนได้เลยครับ เหมือนฟันแมคโครอ่ะฟันแมคโครอะไรเพราะเขาไปขุดดินเยอะหนักๆนะขนาด32มิลนะครับ ดูนะครับการดามรับแรงนะครับ เพราะอะไรรถท่านใหญ่มาก การเชื่อมรับไม่คนละแบบนะ ดูดีนะ ตัวนี้จะรับอยู่ที่ข้างหลัง ตัวนี้รับอยู่ที่ข้างหน้า การออกแบบสำคัญทุกอย่าง ถังปุ๋ย 120 กิโลกรัม เพิ่ม option เป็น 200 กิโลกรัมได้นะครับ 304 แท้ทั้งระบบฝาถัง แป๊บตัวนี้ เกลียวเพลานะครับ 304 แท้ทั้งระบบนะครับมีกลวยด้วยข้างล่าง ตัวนี้นะครับ
ย้ำว่าต้องทางระบบอะไร
ทั้งระบบเพราะอะไร เพราะ 304 สแตนเลสเนี่ยเป็นเกรดมาตรฐานที่อุตสาหกรรม หรือว่าที่ทางโรงพยาบาลเขาใช้ นะครับ เป็นเกรดที่เขายอมรับว่าเฮ้ยราคาเนี้ยคงทนแล้ว เกรดสูงกว่านี้มีแต่ไม่นิยมใช้เพราะมันราคาสูงเกินไปนะครับ 304 แท้เนี่ยเทียบกับ 201 ที่ในตลาดเขาใช้กัน ตัวนั้นอาจจะถูกกว่ากันประมาณ 40% เลย บางคนอยากลดเกรดก็จะไปใช้ 201 บางส่วน บางคนถังแท้ไหม34 แท้ครับ แต่ฝาไม่แท้ก็มี ฝาถังแท้ไม่แท้ครับ แต่เพลาไม่แท้ก็มีระวังนะครับ ท่านสังเกตเลยว่า ถ้ากรณีพ่นสีทับทั้งใบแนวโน้มจะไม่ใช่304บอกว่าไม่ใช่สิ้นเชิงนะ แนวโน้มเพราะอะไร เพราะเขาปกปิดตัวสนิมขึ้นง่ายต้องใช้สีพ่นทับ ระวังนะครับตรงนี้ หัวเนี่ยใหญ่มาก ถ้าเทียบกับข้างๆ เห็นไหมครับ เทียบกับข้างๆใหญ่กว่ากันเยอะ น้ำหนักตัวเนี้ยต่างกับตัวเนี้ยเฉพาะหัวอย่างเดียวร่วม 70 โล ถามว่าทำไมข้อแรกเลยคือความแข็งแรงตอนกระชาก ตอนรับแรงกระแทกรับแรงกระชากของรถใหญ่ๆ คือตัวเนี้ยเหมาะตั้งแต่ 55 ถึง 70 แรง ถ้าเกิน 70 แรงเนี่ยกระโดดไปใช้ 2 เมตรได้เลยนะครับ และที่ความสำคัญเห็นไหมว่าหลังท่านใช้รถอ้อยตัดอ้อยจากค่อนข้างหนาและจะเยอะดินค่อนข้างจะแข็ง ลองเองเลยว่าจริงหรือเปล่ากดน้ำหนักลงที่ชุดหน้า นะครับ ขาไปตัดอยู่ประมาณนี้ และกดน้ำหนักลงที่ชุดหลังทำให้แรงกดตัวเนี้ยจะลงมาสม่ำเสมอ 2 หัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยทำให้ขาไปตัดมีแรงที่จะกดทับนะครับว่านี่แหละคำว่าทำไมเราต้องยื่นตัวนี้ออกไปข้างหลังนิดนึง นอกจากท่อเพื่อให้ตรงแล้ว ส่วนหนึ่งคือเพื่อให้กดขาตัวนี้ลงสม่ำเสมอ แล้วก็ต้องทำ balance กับชุดหน้าที่กดขาใบตัด สังเกตตรงนี้ท่านจะสังเกตได้เลยตัวนี้ก็เมตร80เหมือนกันแต่ยังไม่ใส่ใบตัด เห็นไหมครับ ชุดใบตัดจะติดตั้งตรงนี้ แล้วทำไมเราจะเป็นต้องเอาถังไว้ข้างหลังนิดนึง เราทำอย่างเงี้ยเพราะอะไรเราเผื่อให้ปรับกว้างขึ้นสูตรเพราะอะไรเราเคยผิดพลาดใช้สายใสเมื่อ3 ปีที่แล้ว แล้วมันก่อมันคดงอแล้วปุ๋ยมันไม่ไหล
แต่เขาอ้างว่ามันเห็นน่ะ
เขาถามก็ถามว่าตรงๆอ่ะใครจะมองข้างหลังอ่ะข้างอยู่บนรถอ่ะ
ใช่
ขาก็ฝังไป 20-30 เซนแล้วอ่ะแต่ที่ถามบอกว่า ข้อมูลจริงที่เราไม่เคยเปิดเผยที่ไหนคือหัวใหญ่ๆเนี่ยนอกจากจะรับแรงกระชากแล้วเนี่ย มันจะช่วยแรงกดที่ใบแต่ว่าที่บอกว่าเราลองแล้วว่ามันเป็นยังไงมันช่วยได้จริงไหมเราลองแล้วมันช่วยได้จริงท่านสังเกตเลยว่าถ้ากรณีหัวใหญ่เงี้ยแล้วเรารับแรงถ้าท่านปักลงปุ๊บเนี่ย มันจะมาสม่ำเสมอมากเลย ล็อกดาวน์เกือบทั้งระบบครับเชื่อมติดเนี่ยเป็นอะไรที่เทคโนโลยีการผลิตที่ล้าหลังมากๆดูสังเกตชุดน็อตครับชุดน็อตเรียบเลยครับนี่ครับดูข้างล่างก่อนนะครับเนี่ย ฝาถังนะครับตอนนี้รู้สึกว่าจะเริ่มมีคนก๊อปเราแล้วนะ
เหรอ
เราโชว์เยอะมากเลยฝาถังเพราะอะไร
ฝาก็ก๊อปเหรอ
เอา คิดเองไม่เป็นไงครับ
แล้วให้เขาก๊อปไป
นี่เห็นไหมครับไม่หายแน่นอนจะเปิดค้างไว้นี่ก็ได้ก็ไม่หาย ง่ายๆเทคโนโลยีตอนนี้มันทันสมัยขึ้นแล้ว รถก็เป็นระบบไฟฟ้าแล้ว ใช้เพลา PTO กับไม่ใช้เพลา PTO คือใช้ระบบมอเตอร์ของเรา น้ำมันต่างกัน 10% คือขั้นต่ำนะเขาบอกตามยิงถึง 15-20% ได้ซ้ำแต่ลูกค้าว่าเฮียการันตีได้เลยว่า 10% อันนี้ลูกค้าเช็คมาให้เพราะอะไร ชุดเพลา PTO คือต้องส่งกำลังจากชุดเครื่องของรถแทรกเตอร์ ซึ่งจะกินน้ำมันเอาง่ายๆท่านไถกับท่านตีโรตารี่อ่ะน้ำมันแตกต่างกันแล้วกับรถไถนะครับต่อง่ายๆครับคือถามว่าอุปกรณ์อ่ะเราให้สายมันเป็น2เซตเอาเราเปิดวิทยุก่อนก็ได้ให้ดูว่ามันหมุนต่อเนื่อง นะครับเสียงเบามากตอนนี้ก็คือช่องเสียบ USB หรือว่าชาร์จไฟมือถือได้สำคัญไม่สำคัญนะ แบตจะหมดกลางไร่กลางนาไม่ต้องไปพก power bank นี่ก็คือเขาเรียกจุดที่จุดบุหรี่นะครับ ตัวนี้คือสวิตช์เปิดปิดชุดนี้นะ เห็นไหมครับตัวโวลต์จะหายไปปลาเนี่ยตัวนี้จุดไฮไลท์สำคัญต้นนะครับปรับตั้งแต่100จนถึง ลูกค้าใช้ประมาณ50นี่ครับสังเกตสเตอร์สังเกตเกลียวมา หนึ่ง สอง
เอ้า มันก็หยุดทันทีเลยนะ
ประมาณไม่น่าถึงครึ่งเกลียวเมื่อกี้ถ้าเท่าที่ดูนะดูจากตรงนี้เป็นหลักนะดูนะเราหมุนมาใหม่คือถามว่าหลังจากกลับรถปุ๊บ
เอ้ากดปุ่มนี้ก็ได้เลย
ใช่ก็คือเรากลับรถปุ๊บเราก็กดปุ่ม สะดวกสบายไม่ต้องปิดเปิดหรือหมุน volume ใหม่นะครับ ดูนะครับดูตรงหมุนนะเราผมหยุดปุ๊บ โอ้ประมาณ 20% ประมาณ 20% เองเพราะเมื่อกี้ผมหยุดตรงนี้เกียร์ตอนนี้อยู่ตรงนี้
เอ้าเห็นของที่อื่นนะไม่มีอันนี้นะต้องปรับอันนี้อย่างเดียวเลย
เขาปรับเสร็จปุ๊บท่านก็จะไม่ได้ครับว่าเอ้ยปุ๋ยลงเท่าไหร่นะเราลืมตั้งไว้เท่าไหร่
ลืม ถ้างั้นอันนี้สำคัญนะไม่มีอันนี้ไม่ได้นะลูกค้า
เขาถามว่าควรมีครับไม่มีได้ไหมได้แต่ถ้าท่านไม่มีเรียกว่าขาดทุนมากกว่า ถูกไหมมันควรมีดูดิเห็นไหม กลับขี่ไปเรื่อยตืดตืดตืดเอากลับรถ
คนมาเปลี่ยนเนาะไม่รู้เลย
ไม่รู้ใช่เฮ้ยขี่แบบเดิมนะ
ทำอะไร
นึกออกไหมขี่แบบเดิมนะ เห็นไหมครับ ผมไม่ได้ปรับ volume เลยนะเราย้ำนะถามว่าควรมีไหมควรมีไม่มีได้ไหม ได้แต่ท่านขาดทุนนะ
แล้วมันต่างจากหัวเกียร์ยังไงทำไมถึงได้เปลี่ยน
ข้อแรกก่อนหัวเกียร์ที่เราเคยทำสเตอร์เนี่ยต้องมีอย่างน้อย 2-3 ชุด ปรับเปลี่ยนได้ไม่เกิน 8-10 ระดับ แล้วย้ำเลยและสเตอร์ต้องครบนะ ข้อต่อโซ่ต้องอยู่นะนึกออกไหมแล้วคน
อ๋อต้องตัดต่อโซ่ใหม่
และท่านที่สำคัญคือท่านต้องจำให้ได้ด้วยว่าสเตอร์เนี้ยคู่กับอันนี้สเตอร์นี้คู่กับอันนี้ใช่ คนนี้ขับเร็ว ปุ๊บคนนี้ขับเร็วเนาะ อีกคนนึงขับช้า ลดหน่อยนึงแล้วกัน เห็นไหมครับก็ทำงานปกติ
ก็นั่งอยู่บนรถด้วยเนาะไม่ต้องลงไม้มันเหนื่อย
ถูกต้อง คือที่บอกว่า ท่านมันสะดวกสบายอ่ะท่านตีไม่ใช่โรงงานผมโรงงานเดียว ไม่เกิน2 ปี 3 ปีจะเปลี่ยนเป็นมอเตอร์ทั้งหมด ผมย้ำเลยแล้วท่านจะรอทำไมล่ะถ้าไม่เปลี่ยนตอนนี้ล่ะ ผมการันตีเลยถ้ามันไม่ดีจริงเขาไม่เปลี่ยนตามหรอกครับเราย้ำนะถ้ามอเตอร์ไม่ดีจริง หลายๆโรงงานจะไม่เปลี่ยนตามมาหรอก เพราะมันดี
เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นไฟฟ้ากันหมดแล้วนะ
ถูกต้องครับเหมือนที่บอกว่า เทคโนโลยีเนาะมันขาไปตัดแต่ก่อน7 ปีเราไม่มี10 ปีเราไม่มีก็มีขาไปตัดเพราะอะไรต้องสับใบอ้อยเห็นไหมครับก็เปลี่ยนตามกันหมด เราไม่ได้บอกเราเจ้าแรกนะแต่เราบอกเฉยว่า ถ้ามันไม่ดีจริงเขาไม่เปลี่ยนตามกันหรอก 1.8 เมตร ขาเล็บขาแมคโครขาหนา32 มิล หัวใหญ่เพื่อช่วยการกดช่วยการกระชาก ถังปุ๋ย120 กิโลตัวเนี้ย 56,900 บาทเท่านั้นปรับปุ๋ยได้100ระดับเลยนะครับ ชั่นดีๆว่าท่านเลือกซื้อไหน 1.8 เมตรตัวนี้รองรับตั้งแต่รถประมาณ55แรง ถึงไม่เกิน70แรงสีขาคูณบอกอะไรปุ่มไล่อ้อยไม่มีค่อยมีใบเราคุยเราพูดอย่างเนี้ยมอเตอร์ก็ยังหมุนไปเรื่อยๆนะครับเราตั้งไว้เฮ้ย ออปชั่นเต็มขนาดเนี้ย 56,900 บาท ผมว่าน่าจะต่ำคนอื่นไม่ต่ำกว่า 15,000 20,000 แล้วตอนนี้
สังเกตนะ เราจะพูดราคาในคลิปทุกอันเลย เราจะไม่ห่วงราคา
คือถามว่าที่บอกทำไมอ่ะคือมันต้องชัดเจนอ่ะนี่สำคัญเราการันตีเลยอะไรทุกชิ้นเรามีว่าสำคัญนะมันเป็นเทคโนโลยีการผลิตที่ทันสมัย
เพราะอะไรต้องเป็นน็อกดาวน์แล้วตอนนี้
ถามว่าเป็นน็อกดาวน์เพราะอะไรหนึ่ง ง่ายๆ option อย่างเงี้ย ท่านอยู่สมมติว่าลูกค้าอยู่ที่ไหนดีอ่ะเมืองกาญจนบุรีอันนี้กันบ่อพลอยลูกค้าเยอะมาก ท่านซื้อไปท่านจะซ่อมบำรุงยังไงไม่ว่าเป็นมอเตอร์เป็นถังเป็นชุดระบบขับ ถ้าเป็นน็อกดาวน์
แบกไป ร้านแบกไปทั้งหมด
โอ้ยก็ถ้าเชื่อมแต่งก็แบกไปทั้งหมดนะครับทั้งตัวเลย ทั้งตัวหนักเกือบ600 โลนะคร่าวๆ
แบกไปทั้งหมด
ใช่ไหวไหมล่ะไม่ไหวแต่ท่านบอกเอ้ยตรงนี้อาการเป็นอย่างนี้เปลี่ยนได้ไหมโทรกิ้งเราส่งอะไรไปเปลี่ยน
ไม่ไหว
ได้เลยครับเนี่ยกับมาตรฐานบริษัทมาตรฐานการผลิตมาตรฐานการสต็อกอะไรอ่ะมีที่ช้างทองที่เดียว
ลูกค้ากลัวว่าไม่เหมือนในคลิปที่เฮียรีวิว
โอ้โหเหมือนในคลิป
อันนี้ตัวจริงนะลูกค้า
เฮียก็ตัวจริง ยืนก็ยืนใกล้ๆตัวจริง มีแต่ลูกค้าบอกว่าราคานี้ขายได้จริงเหรอจริงร้อยทั้งร้อยตั้งแต่เครื่องหยอด
ลูกค้าส่วนใหญ่ได้ของเราไปอ่ะจะตกใจทำไมใหญ่จัง
ถูกต้อง ลูกค้าจะถามว่าเอากำไรมาจากไหนบอกว่าก็ไม่เป็นไรผมก็กิน 2,000 3,000 ก็พอแล้วจะกินนานๆดีกว่า
อันนี้หายหมดแล้ว ทำไม่ทัน
ออกไปไม่ต่ำกว่า 1,500 เครื่องแล้วสแตนเลสเราซื้อเดือนละเกือบล้าน option อย่างนี้ราคาขนาดนี้หาได้ที่ไหนมีบริการส่งทั่วประเทศครับ และอีกอย่างนะ เราจะบอกข้อมูลหนึ่ง ตอนนี้ลูกค้า ใช้ล้อสูงกับริปเปอร์แล้วนะ แต่เรายังไม่เปิดตัวเฉยเรามี option อีก option หนึ่ง
ล้อสูงกับริปเปอร์
ใช่ ล้อสูงที่เหมาะกับรถราคาที่ไม่สูงมากไม่ต้องไซส์196แบบที่เราเคยรีวิว180เซนยางลมเปิดตัวแน่นอน ขอบคุณนะครับไงฝากกดติดตามด้วยนะครับดีครับ